ครับสี่ครั้งนะ นั่งลงก่อน
น้ำมนต์ น้ำมนต์ทินสื่อ
โอ้ ตาใหญ่เลย
เออ
เออนั่นแหละ
ยก ให้อยู่เย็นเป็นสุขกันสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงให้เรามีรวยกันทุกคนเลย
รวยหมื่นล้าน
แข็งแรง
หันทางนี้หันทางนี้ เอา
รออย่างเดียว
เรียบร้อย
เป็นคนละลูก
คนละลูก
คนละลูก
คนละหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวรับหลังแล้วกินเท่าไหร่ก็ได้แต่ตรงนี้หนึ่งก่อน
ใช่ กินเลยป่ะ
กินเลย
น้องต้องกินคำเดียวเลยรู้ป่ะ
เสร็จแล้วลุกขึ้นได้
กินคำเดียว
ต้องให้เขาดับต้องให้เขาดับตะเกียง
อ้าว โต๊ะพุทธเอาโต๊ะไหน
ก้มให้เขาดับตะเกียงดับอะไร
เอาเลยพ่อโต๊ะพุทธเอาโต๊ะไหน
เอาไปไหนอ่ะนู่น
ให้ดูเขาดับตะเกียงดับอะไร
เก็บเก็บเก็บ เก็บเลย
ต้องให้ดูเขาดับดูเขาดับ
โต๊ะพระพุทธเข้าก่อน
ยกเลยยกมาหนูยกตามมา
โต๊ะ เอาไปไว้ในครัว เข้าก่อนเลย
เอาไปไว้ในครัว
อันนั้นวางพระพุทธ นู่นเลยไปนู่นเลย โอ้พักไม่ได้เลยไปแล้ว
นี่ก็ต้องไม่ใช่เหรอ
อ๋อคมแล้วก็แล้ว ให้เดินทุดงนั่งในป่ายังนั่งได้